สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง F is for Falling เป็นหนึ่งในหนังรวมเรื่องสั้นชุด The ABC of Death ในปี สองพันสิบสี่ กับเรื่องราวของทหารหญิงที่กระโดดร่มชูชีพลงมาจากเครื่องบิน แต่แล้วความซวยก็เกิดขึ้น เมื่อลมได้หอบร่างของเธอมาติดอยู่บนต้นไม้ เป็นชนวนเหตุนำพาชีวิตของหญิงสาวเข้าไปอยู่ในเขตแดนสงคราม ต้องพบเจอกับเหตุการณ์พลิกผันที่ซวยซ้ำซวยซ้อน เปิดเรื่องมาที่ร่างของทหารหญิงที่กำลังหมดสติแกว่งไปแกว่งมาอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วเธอก็สะดุ้งตื่นจากอาการสลบหันมองรอบข้างด้วยความสงสัย ก่อนจะรู้ว่าล่มชูชีพของตัวเองได้ติดอยู่บนต้นไม้สูงเข้าแล้ว ซึ่งไม่ว่าจะดิ้นรนยังไง ก็ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากมันได้ แต่แล้วก็มีเด็กชายขี่ม้าขาวผ่านมาพบเห็นเข้า เขาก็ได้เดินลงไปตรวจดูผู้เคราะห์ร้ายเบื้องหน้า พร้อมยกปืนไรเฟิลในมือขึ้นจ่อ ในขณะที่อีกฝ่ายก็ได้แต่วิงวอนว่าอย่าทำเธอ เด็กหนุ่มก็ได้บอกให้เธอหุบปากลงซะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าหญิงสาวได้กระโดดร่มลงมาจากเครื่องบิน เข้าสู่เขตแดนสงคราม เพื่อที่จะสอดแนมผู้ก่อการร้าย แต่ได้เกิดเหตุการณ์ผิดพลาดขึ้น จนทำให้ถูกพบตัวเข้า ซึ่งหญิงสาวก็ได้พยายามเกลี้ยกล่อมผู้ที่อยู่ฝั่งศัตรูว่าถ้าเขายิงเธอพรรคพวกก็จะได้ยินเสียงปืน แล้วก็จะมาแย่งความดีความชอบไปจากเขา แต่ถ้าหนุ่มน้อยเป็นฝ่ายจับตัวเธอ ส่งให้กับหัวหน้ากลุ่มด้วยตัวเอง เขาก็จะได้รับเกียรติยศและคำชื่นชมเพียงคนเดียว ซึ่งอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะเห็นด้วย และคล้อยตามไปกับสิ่งที่หญิงสาวพูด แล้วเธอก็ได้เอ่ยถามชื่อเด็กหนุ่ม แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมปริปากพูด เธอก็เลยเสนอว่างั้นฉันจะเป็นคนตั้งชื่อให้เอง ทหารสาวก็ได้เลือกตั้งชื่อมูฮัมหมัดให้กับเขา ซึ่งหนุ่มน้อยก็ได้บอกว่ามันเป็นชื่อที่โหลมาก ซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งคู่ยิ้ม และทำให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดผ่อนคลายลง หญิงสาวก็ได้อาศัยจังหวะนี้โน้มน้าวเด็กหนุ่มเบื้องหน้าว่าแทนที่จะเรียกพรรคพวกทำไมเธอถึงไม่ปีนต้นไม้ขึ้นมาตัดเชือกและจับตัวฉันเข้าไปในหมู่บ้านด้วยตัวเองล่ะ ในขณะที่หนุ่มน้อยทบทวนในสิ่งที่ทหารพูด หญิงสาวก็ได้ท้าทายขึ้นว่า หรือเป็นเพราะว่าเธอกลัวความสูง หนุ่มเลือดร้อนก็ได้โวยวายสวนกลับไปว่าฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละนางบ้าเอ้ย หญิงสาวก็ได้บอกว่าถ้าไม่กลัวงั้นก็พิสูจน์ได้เห็นสิ เพราะขนาดตัวเธอเองยังกล้ากระโดดจากเครื่องบินด้วยความสูงจากพื้นดินตั้ง สี่พัน เมตร แล้วก็เพียงแค่ต้นไม้ที่สูงไม่ถึง สิบ เมตร ทำไมเธอถึงไม่กล้าปีนกันล่ะ หนุ่มน้อยก็ได้ยิ้มเยาะพร้อมกับบอกว่าถ้าโดดมาแล้วเป็นแบบนี้ก็ควรอยู่แต่ในครัวเหอะทำหน้าที่ที่ผู้หญิงทั่วไปเขาทำกัน แล้วเขาก็เดินตามเกมของทหารหญิง ด้วยการบอกคนตรงหน้าว่าจะพิสูจน์ให้ดูว่าฉันไม่ได้ขี้กลัวอย่างที่เธอพูด จากนั้นก็สะพายปืนไว้ข้างหลัง เดินอย่างมั่นใจไปที่ต้นไม้ แล้วก็หยิบมีดพับที่พกติดตัวขึ้นมาถือไว้ในมือเพื่อจะได้ใช้ตัดเชือกที่พรุงพรังเบื้องหน้าจังหวะเดียวกันหญิงสาวก็ได้หลุดหัวเราะขึ้นอีกฝ่ายก็ถามกลับไปด้วยใบหน้างุนงงว่าจะดีใจอะไรขนาดนั้นฉันไม่ได้ปล่อยให้เธอเป็นอิสระสักหน่อยทหารสาวก็ได้แก้ตัวว่าฉันก็แค่ปวดฉี่จะตายอยู่แล้วและดีใจที่จะได้เข้าไปเยี่ยวในหมู่บ้านสักทีเด็กหนุ่มก็ได้ยิ้มให้กับความน่ารักนี้พร้อมกับพูดขึ้นว่าพวกผู้หญิงอั้นฉี่กันไม่เป็นหรือไงนะอย่าปล่อยให้มันลดกางเกงล่ะหลังจากพูดจบก็ลงมือไล่ตัดเชือกทีละเส้นอย่างใจเย็นจนในที่สุดมันก็ขาดออกจนหมดแล้วร่างของหญิงสาวก็หลุดพ้นจากต้นไม้ร่วงลงสู่พื้นด้านล่างแต่ด้วยความที่เธอลงผิดท่าจึงทำให้กระดูกแทงสวนกลับขึ้นมาจนทะลุผิวเนื้อเธอก็ได้เจ็บแปลบขึ้นไปถึงสมองตะโกนลั่นสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดพร้อมกับวิ่งกระเพกขาไปที่ม้าเบื้องหน้าเพื่อจะได้ใช้มันหลบหนีออกไปจากที่นี่ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เด็กหนุ่มเห็นว่าหญิงสาวคิดไม่ซื่อจึงใช้ปืนไรเฟิลที่ถืออยู่ในมือเหนี่ยวไกแล้วเล็งไปที่เธอแต่แล้วด้วยความรีบร้อนปืนก็ได้เหวี่ยงไปชนกับต้นไม้จนกระเด็นออกจากมือร่วงลงกระแทกพื้นอาวุธสงครามกระบอกนั้นก็ได้ลั่นขึ้นมาทันทีส่งเสียงดังกังวานไปทั่วเด็กหนุ่มที่พยายามจะคว้าปืนก็ได้พลัดตกลงมาจากต้นไม้พร้อมศีรษะที่ฟาดพื้นดินอย่างแรงจนกะโหลกแตกส่งผลให้เลือดกระชอกออกมาจากบาดแผลทหารหญิงที่พยุงตัวเองจนจะถึงม้าอยู่แล้วเมื่อเห็นว่าเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นกับเด็กน้อยก็ได้ตัดสินใจวิ่งย้อนกลับไปยังร่างของคนที่นอนแน่นิ่งอยู่เบื้องหน้าแต่มันก็สายไปเสียแล้วเพราะเธอไม่สามารถสัมผัสได้ถึงชีพจรที่กำลังเต้นอยู่เด็กน้อยตายคาที่ในขณะเสียงปืนที่ดังลั่นเมื่อครู่ก็ได้พาให้กลุ่มผู้ก่อการร้ายมุ่งหน้ามาหาเธอเดินลงจากรถพร้อมอาวุธครบมือทหารหญิงก็ได้จ้องมองไปยังชายหนุ่มทั้งสามด้วยแววตาโศกเศร้าจินตนาการไม่ออกเลยว่าชีวิตของเธอหลังจากนี้ต้องพบเจอกับอะไรบ้างแต่นั่นมันไม่สำคัญเท่ากับการที่เธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตของหนุ่มน้อยต้องพบเจอกับความตายแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง F is for Falling หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าสงครามเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วย่อมไม่ก่อเกิดผลดีกับฝ่ายไหนเลยและผลลัพธ์ที่ได้มามันก็ไม่คุ้มค่าอีกเช่นกันที่ต้องสังเวยอีกไม่รู้กี่ร้อยพันชีวิตกว่าสงครามจะเดินทางไปสู่จุดจบแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามท่ามกลางสมรภูมิรบก็ยังหลงเหลือความห่วงใยที่เพื่อนมนุษย์มีให้แก่กันกับมิตรภาพเล็กๆที่ก่อเกิดขึ้นเพียงชั่วไม่กี่อึดใจครับ หากเพื่อนๆที่มีหนังโหดในใจเรื่องไหนที่คิดว่าพิลึกแปลกประหลาดอยากให้ผมหยิบมาสปอยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันและหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังโหดในคลิปต่อไปครับสามารถติดตามรีวิวหนังช่องทางอื่นได้ที่แฟนเพจ Teddy ที่รวบรวมข่าวสารวงการหนังและรีวิวหนังโหดหนังนอกกระแสสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ถนัดดูแต่ถนัดอ่านนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ